สวัสดีค่ะ วันนี้สาครก็ได้มาส่ง ดีคอนแทคให้ลูกค้านะคะ ที่ออเดอร์กันเข้ามา จัดส่งที่เคอรี่ใกล้บ้านนี้นะคะ ร้านนี้ส่งไวส่งจริงค่ะ สำหรับท่านที่มีอาการสายตาพร่ามัว ต้อเนื้อ ต้อลม ต้อกระจก ต้อหิน มองเห็นจุดเล็กๆลอยไปลอยมา อาการที่แสบเคืองตานะคะ แนะนำดีคอนแทคกล่องนี้นะคะ ดีคอนแทคกล่องนี้นะคะ บรรจุหนึ่งกล่องนะคะ มีสามสิบแคปซูล ทานง่ายนะคะ ราคา หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะคะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท รับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ แต่จะมีโปรโมชั่นนะคะสำหรับท่านที่กลิ้งกลังเข้ามานะคะ เบอร์โทรตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนี้นะคะ สอบถามสาครเข้ามาจะมีชุดโปรโมชั่นจัดให้นะคะ สอบถามกันได้นะคะ ปรึกษาฟรีค่ะ เก็บเงินปลายทางนะสำหรับวันนี้ สาครขอลาไปก่อนนะคะ พบกันในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ